คุณคงรู้จัก Air Force One สุดยอดเครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา และในวันนี้ครับเราจะพาคุณมาพบกับ 10 เรื่องจริงของ Air Force One ที่คุณอาจไม่เคยรู้ อันดับที่ 10 Air Force One คืออะไร เครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา มีการใช้ครั้งแรกในสมัยของประธานาธิบดีธีโอดอร์ รูสเวลต์ตั้งแต่ปี 1910 ซึ่งในสมัยนั้นมันก็ไม่ใช่เครื่องบินที่หรูหราอะไรมากนัก มันมีไว้เพื่อการเดินทางเป็นหลัก แต่ยิ่งวันเวลาผ่านไป เครื่องบินประจำตำแหน่งนี้ก็มีความสำคัญมากยิ่งขึ้น นอกจากจะถูกใช้งานในการเดินทางแล้ว มันยังถูกใช้เป็นที่หลบภัยของประธานาธิบดี และรวมไปถึงการเป็นศูนย์สั่งการใหญ่อีกด้วย จนทำให้มันถูกขนานนามว่าเป็นทำเนียบขาวลอยฟ้าและแน่นอนว่าเมื่อกาลเวลาหมุนเวียนเปลี่ยนไป คนเป็นประธานาธิบดีก็เปลี่ยนไป เครื่องบินประจำตำแหน่งก็เปลี่ยนไปเช่นเดียวกัน มันมักจะถูกเปลี่ยนเป็นลำใหม่ที่ดีกว่า มีการปรับแต่งให้มีประสิทธิภาพสูงกว่า และมีความปลอดภัยยิ่งกว่าเดิม โดยราวๆปี 1953 ก็มีการใช้คำว่า Air Force One เป็นครั้งแรก ซึ่งอยู่ในสมัยของประธานาธิบดีดไวท์ ดี ไอเซนฮาวและยังคงใช้สืบเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน อันดับที่ 9 คำว่า Air Force One แม้ว่าก่อนหน้านี้มันจะถูกเรียกด้วยชื่อต่างๆมากมาย แตกต่างกันออกไปตามยุคตามสมัย และเมื่อก้าวเข้ามาสู่ยุคของคำว่า Air Force One คุณทราบไหมครับว่าแท้จริงแล้วคำนี้ไม่ได้หมายถึงเครื่องบินลำใดลำหนึ่ง แต่มันหมายถึงเครื่องบินที่มีประธานาธิบดีสหรัฐโดยสารอยู่ข้างในนั้น โดยที่ในปัจจุบันเครื่องบินประจำตำแหน่งนี้ก็มีอยู่ 2 เครื่องด้วยกัน โดยมันถูกพัฒนาขึ้นมาจากเครื่องบิน Boeing 747-200B ทั้งคู่ ซึ่งก็มีการใช้มาตั้งแต่ปี 1990 และปี 1991 ตามลำดับและในทำนองเดียวกัน เครื่องบินประจำตำแหน่งที่ถูกเรียกว่า Air Force Two ก็หมายถึงเครื่องบินที่มีรองประธานาธิบดีสหรัฐโดยสารอยู่ข้างในนั้น อันดับที่ 8 สมรรถนะของ Air Force One แน่นอนว่าการเป็นเครื่องบินประจำตำแหน่งของประธานาธิบดีสหรัฐอเมริกา สมรรถนะของ Air Force One ย่อมไม่ธรรมดา โดยมันมีเพดานการบินอยู่ที่ 13,750 เมตร ในขณะที่เครื่องบินพาณิชย์ทั่วไป มีเพดานการบินอยู่ที่ประมาณ 9,100 เมตร และในส่วนของความเร็วนั้น Air Force One สามารถทำความเร็วสูงสุดได้ที่ 965 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าใกล้เคียงกับความเร็วเสียง และด้วยหน้าที่สมรรถนะและความสำคัญของ Air Force One ทำให้ต้องใช้นักบินที่มีประสบการณ์และความสามารถสูง อย่างในกรณีของเหตุการณ์ nine one one ก็ได้มีการเรียกให้นักบิน F-16 มาเป็นผู้ขับ Air Force One เพื่อคุ้มภัยให้แก่ประธานาธิบดี อันดับที่ 7 ทำเนียบขาวลอยฟ้า อย่างที่เราได้กล่าวไปแล้วว่า Air Force One นั้นเปรียบเสมือนทำเนียบขาวลอยฟ้า มันถูกดัดแปลงให้กลายเป็นศูนย์สั่งการเคลื่อนที่ สามารถจุผู้โดยสารได้ 70 คน ภายในมีพื้นที่ใช้สอยกว่า 372 ตารางเมตร และถูกแบ่งสรรปันส่วนสำหรับการทำหน้าที่ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นห้องประชุม ห้องทำงาน ห้องอาหาร ห้องน้ำ ห้องพยาบาล มีโทรศัพท์ 85 เครื่อง มีวิทยุ มีอุปกรณ์สื่อสาร และเครื่องมืออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆ อีกมากมาย ซึ่งอุปกรณ์เหล่านี้ล้วนถูกเข้ารหัสทั้งสิ้น เพื่อป้องกันการแกะรอยจากการสื่อสาร อีกทั้งตัวเครื่องบินยังถูกออกแบบมาให้ป้องกันคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า สามารถหลบหลีกและป้องกันการแกะรอยจากเรดาร์ของศัตรูได้ และยังมีพลุไฟสำหรับการต่อต้านจรวดมิสไซล์อีกด้วย ซึ่งที่กล่าวมานี้ก็เป็นเพียงแค่ตัวอย่างหลักๆ เท่านั้น ยังมีรายละเอียดปลีกย่อยต่างๆ อีกมากมาย ที่ทำให้ Air Force One เหมาะสมเป็นอย่างยิ่ง ในการทำหน้าที่เป็นศูนย์สั่งการของประธานาธิบดี และสามารถใช้เป็นที่หลบภัยได้ในเวลาเดียวกัน อันดับที่ 6 โรงพยาบาลขนาดย่อมๆแน่นอนว่าการเป็นเหมือนดั่งทำเนียบขาวลอยฟ้า มันย่อมมีห้องพยาบาลอยู่ข้างในนั้นด้วย เพราะเมื่อใดก็ตามที่เกิดเหตุฉุกเฉิน ไม่ว่าจะเป็นตัวของประธานาธิบดี หรือเจ้าหน้าที่คนใดได้รับบาดเจ็บ Air Force One ก็มีความช่วยเหลือทางการแพทย์พร้อมปฏิบัติการ ซึ่งนอกจากจะมียาและเครื่องไม้เครื่องมือพร้อมสรรพแล้ว บน Air Force One นี้ต้องมีแพทย์เข้ามาประจำการอีกด้วย และในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆ มันก็สามารถทำหน้าที่เป็นห้องผ่าตัดได้เช่นกัน ซึ่งถ้าหากเราจะเรียกว่าเป็นโรงพยาบาลขนาดย่อมก็คงไม่ผิดนัก อันดับที่ 5 กลายเป็นเครื่องบินสอดแนม เรื่องราวนี้เกิดขึ้นในปี 1959 ที่อยู่ในช่วงเวลาของสงครามเย็น ผู้อำนวยการของ CIA อย่างนายอเลน ดัลเลส ได้มีการสั่งให้ดัดแปลง Air Force One ให้กลายเป็นเครื่องบินสอดแนม โดยการติดกล้องเข้าไปที่บริเวณล้อ และแม้ว่านี่จะเป็นภารกิจในช่วงเวลาสั้นๆ แต่ก็ช่วยให้พวกเขาสอดแนมศัตรูได้ที่ระดับความสูง 8,840 เมตรจากพื้นดิน อันดับที่ 4 ตัดผม ในช่วงกลางปี 1993 ได้เกิดเรื่องราวที่เป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์อย่างหนักกับประธานาธิบดีบิลคลินตัน ซึ่งในตอนนั้นตัวเขานั่งอยู่ข้างใน Air Force One ที่สนามบินนานาชาติลอสแองเจลิส และได้มีการสั่งให้ช่างตัดผมส่วนตัวเข้ามาตัดผมเขาภายใน Air Force One ซึ่งก็กินเวลาประมาณ 45 นาที และประเด็นก็คือว่าภายใต้มาตรการรักษาความปลอดภัยทำให้รันเวย์ 2 ใน 4 ของสนามบินต้องหยุดทำงาน ส่งผลทำให้เที่ยวบินจำนวนมากทั้งขาเข้าและขาออกเกิดการ delay กันเป็นชั่วโมง และเมื่อมีข่าวแบบนี้เผยแพร่ออกมา มันก็ได้สร้างความไม่พอใจให้แก่ผู้คนเป็นอย่างมาก โดยสื่อต่างๆ ได้มีการเรียกเหตุการณ์นี้ด้วยชื่อต่างๆ นานา ไม่ว่าจะเป็น Hairgate Runway Haircut และ Hair Force One เป็นต้น อันดับที่ 3 บินได้เรื่อยๆ แม้ว่า Air Force One ในรุ่นปัจจุบันจะสามารถบรรจุน้ำมันได้มากถึง 23,000 ลิตร และบินได้ไกลไปถึงครึ่งโลก แต่ถ้าหากเกิดกรณีฉุกเฉินที่ทำให้ไม่อาจลงจอดบนภาคพื้นดินได้ อย่างเช่นการเกิดภัยสงคราม การหลบหนีการไล่ล่าจากข้าศึก หรือในกรณีที่ภาคพื้นดินนั้นมีความอันตรายมากเกินไปทำให้ Air Force One นี้จำเป็นต้องบินต่อไปเรื่อยๆ และเมื่อถึงจุดหนึ่งน้ำมันก็ต้องใกล้หมดไป แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหา เพราะ Air Force One นั้นถูกปรับแต่งให้รองรับการเติมน้ำมันกลางอากาศได้ อันดับที่ 2 ต้นทุน ด้วยความที่มันเป็นเครื่องบินสุดล้ำที่เข้ามาทำหน้าที่เพื่อประธานาธิบดีโดยเฉพาะ คุณทราบไหมครับว่าการนำ Air Force One ขึ้นบินแต่ละครั้งมันก็ต้องใช้ต้นทุนมากเหมือนกัน ซึ่งจากการเปิดเผยในปี 2014 ระบุว่ารวมต้นทุนและค่าใช้จ่ายต่างๆ ในการนำ Air Force One ขึ้นบินนั้นอยู่ที่ประมาณ 26,337 เหรียญสหรัฐต่อ 1 ชั่วโมง หรือประมาณ 6,420,000 บาทต่อ 1 ชั่วโมงกันเลยทีเดียว อันดับที่ 1 เปลี่ยนลำใหม่ อย่างที่ได้กล่าวไปแล้วว่า Air Force One ทั้งสองลำนี้ได้มีการใช้งานมาตั้งแต่ปี 1990 และปี 1991 ซึ่งก็นับเป็นเวลากว่า 30 ปีแล้ว และมันก็ถึงเวลาอันสมควรแล้วที่จะเปลี่ยนเป็นเครื่องรุ่นใหม่ โดยในช่วงปลายปี 2016 ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ได้มีการพูดคุยกับทางบริษัท Boeing ในการดัดแปลง Boeing 747-8S เป็นจำนวน 2 ลำให้กลายเป็น Air Force One รุ่นต่อไปซึ่งในการเจรจาเบื้องต้นนั้น Boeing ได้เสนอราคามาที่ 5,300 ล้านเหรียญสหรัฐ แต่ทว่าโดนัลด์ทรัมป์ไม่ถูกใจสิ่งนี้ ถึงขนาดได้มีการโพสต์ข้อความผ่านทางทวิตเตอร์ว่า ราคานี้มันเกินกว่า 4,000 ล้านเหรียญไปแล้ว และเขาจะยกเลิกการสั่งซื้อนี้ไป หลังจากนั้นจึงเกิดการเจรจารอบใหม่ขึ้น จนในท้ายที่สุดก็มาจบที่ราคา 3,900 ล้านเหรียญสหรัฐ หรือประมาณ 121,134 ล้านบาทเรียกได้ว่าประหยัดงบประมาณไปได้มหาศาลจริงๆ โดย Air Force One รุ่นใหม่นี้คาดว่าน่าจะมีการส่งมอบกันในปี 2024